ยืนดีๆยืนดีๆ
สวัสดีครับพบกับช่อง TaeTae Family ฮะ นี่ก็เป็นการแข่งขัน ฟุตบอล
นะครับการเข้าบอลก็ให้ จังหวะ 50-50 ก็ นะครับ
อันนี้ก็เล่นฟุตบอลครับทีม
ครับลงมาทางปีกซ้ายครับยิงทองครับยิงหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาโอ้ย
โรงเรียนบ้านหนองหว้ากับ
โอ้
โรงเรียนบ้านพยมนะครับเป็น
ไปกันแล้วครับทีนี้น้องลากขึ้นไปยังจับได้ครับลากขึ้นไปแล้วครับตอนนี้
แข่งกีฬาเครือข่ายนะครับผม
ว่ายังไงผ่านบอลมาข้างหน้า ยังไม่ผ่านที่
อันนี้กำลัง
ทีนี้ไงเจ้านี้ จับบอลมา
เตรียมการอยู่ครับ
ไม่ครับตรงนี้เพื่อนผู้สาประตูนะครับตองลูกไหลออกข้างไปแน่
วันนี้แต่เป็นตัวสำรองนะครับ
ไม่ยอมจับลูกครับมองลูกให้มันออกหลังก่อน
อยู่นี่เอ้ยตัวสำรอง
อนุบาลพร้อมมาดู ฟุตบอล7 คนอนุบาลนะครับ สังเกตนะครับคุณครูโค้ชจะมีนักกีฬาสมบูรณ์มากเลยโอ้นะครับ นะครับแหมน้องๆหนูๆ <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มแล้วครับ
เอาแล้วครับ นะครับลงไปครับผู้เล่นทีมพอเอาแล้วครับตอนนี้ ยังสูสีอยู่นะครับเอาอนุบาลสนุกมากครับตอนนี้ชื่นชมนะครับอนุบาลของเรากำลังลงแข่งขัน
อย่าดูเขานะดูบอลเด้อ
ท่านผู้ปกครองนะครับก็ยืนห่างสนามนิดนึงเนาะ นะครับเพื่อเด็กๆนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ผู้ตัดสินอนุบาลหนองว่าสีแดงโรงเรียน สิรินะ สิรินะสีแดงสิริครับอนุบาลนี่สนุกสนานนะครับนี่ทั้ง สองทีม นะครับทำการแข่งขันแล้วกันนะครับตอนนี้สิริหนองว่าเป็นฝ่ายบุกพยุงทองนะครับพยุงทองก็จะตั้งรับครับบอลไปทางไหนเขาก็จะเทไปฝั่งนั้นครับ มาแล้วครับลูกนี้ เอาละครับพยุงทองยิงเยอะผู้สาประตูจับนะครับจับได้ลูกนี้อ้าว เตะมาข้างหน้ากองหน้าอยู่ไหนครับพยุงทองไม่มีกองหน้าครับตอนนี้เป็นลูกบอล ลูกบอลถูกสนามลูกนี้ สีแดงกับสีชมพูสนุกสนานมากครับอนุบาลเป็นความน่ารักของหนูๆครับเอามาแล้วครับจรีตอนนี้
โอ้ชุลมุนเลยครับนี่ เอา
อยากได้ฟุตบอลอยู่ที่จรีหนองว่าหรือเขาออกมา
เอาบอลไปทางไหนก็เด็กไปด้วยแล้วครับนี่
เอามา
เอาได้ลูกแล้วเอาไปเลยไปเลย ยิงยิงเว้ย
จับได้ครับตรงนี้ นะครับ ได้นะครับ
อันนี้ก็ครึ่งหลังแล้วครับ
ฟุตบอลไม่มีร่าง
ครึ่งแรกก็หนองหว้านำไปแล้ว 2-0
โอ้ภาคไม่เป็นหนึ่งนะครับนี่ครับ โอ้ เอาอนุบาลชลีอนุบาลชลีว่าบอลมาอนุบาลชลีว่าบอลมา ว่าเลยมายังไงยังไงชลีชลีพยุงทองลากขึ้นบนช้างโอ้ภาคสามสนามเลยครับผมสัมภาษณ์เลยครับตอนนี้ นะครับอยู่ที่พยุงทองจะยิงไม่ยิงจะยิงไม่ยิงลากมาลากมาได้เปรียบอาศัยว่าติดน้ำครับลูกนี้ โอ้ นะครับ มาลูกนี้ พยุงทองเชิญมาอนุบาลยังไม่ผ่านชลีชลีชลีสู้เขาลูกเอามาที่ชลีเอามาชลีมาแล้วครับชลีลากบอลมาข้างหน้า มาข้างหน้านะครับ มาข้างหน้าแล้วครับตอนนี้ชาลี อนุบาล
แต่แต่
เอาลูกแม่สนุกสนานเลยครับแม่ อย่างเมามันครับลูกนี้แม่
แต่เอาบอลแต่บอลมาแล้ว
บอลเล่บอลเสิร์ฟไม่ข้ามครับรีบไปหน่อย
แต่
ต้องตั้งใจช้าๆรวมกำลัง
ทุ่มทุ่มหนึ่งว่าทุ่มหนึ่งว่าทุ่ม
อนุบาล เป็นไปได้ทุ่มลูกจับในลูกทุ่ม ทุ่มไปข้างหน้าลูกทุ่มไปข้างหน้านั่นแหละเก่งมากเลย
ทุ่มไปข้างหน้าเลย แต่
มาลูกที่ น้องว่า
เอาบอลเอาบอล
ออกข้างไปครับเนี่ยอนุบาลเอาจับบอลทุ่มไปข้างหน้าลูกเจลีว่าไงเจลีพยุงทองจะป้องกันผู้รักษาประตูยังไงผู้รักษาประตู ยังได้อยู่ที่พยุงทองเอาละครับ อนุบาลนะมาแล้วอนุบาล อนุบาลฟังสัญญาณก่อนลูกนะฟังสัญญาณ โอ้ เสิร์ฟไม่ข้ามครับรีบไปหน่อยครับต้องตั้งใจเวลาเสิร์ฟลูก อย่ายืนดูครับช่วยกันไล่บอลลูกอย่ายืนดูครับอย่ายืนดู
เดี๋ยว เดี๋ยวบอลมานี่ก่อน
ช่วยกันช่วยกันพยุงทองตีกันไหมโอ้ ดวงมาพลิกเย็ดครับพยุงทอง ครับลูกนี้ชลีได้บอลไปครับ อยู่ที่ทางกราบขวาครับของพยุงยังไม่ผ่านพยุงทองต้นตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วครับลูกนี้ ลูกนี้มาอยู่ที่พยุงทองถอยบอลลงมาอนุบาลก็ชลีนะอนุบาลชลีชลีอนุบาลแต่ผู้รักษาประตูหนองว่าจับได้สวยงามเตะไปข้างหน้าลูกคว้างไปข้างหน้าคว้างไปคว้างไป คว้างไปสวยงามมาก เอาเก่งมากเลยเอาน้องว่าได้ลูกชลีอนุบาล โอ้เก่งมากเลยชลีสกัดบอลได้ดีมาก เอาช่วยกันคุณโกเล่บอลส่งมาข้างหน้าเอาช่วยกันส่งมาข้างหน้าโอ้ โห สนุกสนานมากเลยครับ มาอนุบาลอนุบาลชลีอนุบาลชลีว่ายังไงได้บอลมาเอาเตะมา ยังไม่ออกลูก เอายังได้บอลอยู่เอาชลีชลีครับ
อ่ะช่วย
ยิง โอ้ ยิงครับผู้รักษาประตูหนองว่าโอ้ ข้ามไปข้างลูกข้ามให้เพื่อนเอา อนุบาลชลีมาแย่งบอลลูกมาแย่งบอลแล้วมาแย่งบอลแล้วลูก เอาอยากได้อยู่ที่น้องว่า ยังไม่ผ่านอนุบาลชลีอนุบาลชลีมายิงยิงตรงนี้ โอ้ นะครับ
พยุงก็ตีแล้วครับ
ได้อยู่ที่ออกข้างครับวอลเลย์บอลส่งมาพยุงทองจะ
1-2
เอาอีกครับเตะ นะครับอย่าเกี่ยงกันครับลูกวิ่ง มุ่งมั่นบอกเพื่อนขยับตัวตลอดเวลา มือให้ตึงและสาดไปข้างหน้าให้ข้ามลูกเข้าแถวกลางสนามลูกเข้าแถว เข้าแถวฟุตบอลชายหมดเวลาครึ่งแรกไปพักผ่อนที่กองบริการลูกกินน้ำกินท่าก่อน
สกูก้า 2-1 ครับ
นะครับ มาดูที่อนุบาลเข้าแถวปรบมือให้ทั้งสองทีม ขอบคุณครับอนุบาลขอบคุณครับสวัสดีด้วยขอบคุณครับ1 2 3ขอบคุณครับปรบมือให้ความน่ารักของเด็กๆหน่อย แล้วจับมือเดินจับมือ